มามื้อนี้
อืม
เอามาบ่
เอามาบ่ทันถามพ่อก็ได้จ้ะ
มาว่าท่าน ก็
เพิ่น
ถามจ้ำนี่ก็ได้ถามพ่อก็ได้คือเก่าเพราะ
ค่ะ
ถามเอาก็สิเลขตัวเก่ากันเนาะเนาะตัวเดียวกันคือเก่าเนาะ
เลข เลข
อืม
กันแน่
เลขสามศูนย์นี่มันปิวลงมาแต่ถึง ต้นไม้พุ่นเนี่ย
เลขสามศูนย์น่ะ
นั่นปิวมาแต่ถึง
เอา
ต้นไม้สูงๆมื้อเช้าเนี่ย ปิวลงมาถือกย้ายอันนั้นไล่มันเลยจับเอานั่นปานคนเขียนแหมนี่แหมงาม
ใบไม้บ่จ้ะ
ใบไม้
โอ้
อยู่สร้างอะนะ
อยู่บ่อน้ำ
แม่นอยู่บ่น้ำอืมแต่ว่าเลขเพิ่นนั่นเก้าห้าเก้าสาม
อืม กับ กับเก้าสามเก้าห้าเก้าสาม
แต่ว่านั่นมันเป็นเลขใบไม้เนี่ยนั่นปิวลงมา
สามศูนย์เป็นเลขใบไม้
อืม มันแปลกอยู่เห็นบ่ที่เฮาฝันว่าสองคืนเขาได้หากับเก่ามาเข้ากันคักบ่
อ๋อ แม่นจ้ะ เข้ากันเนาะ
เฮาฝันได้บ่แม่น
มันบ่มันเรียกอยู่ลงมาเพิ่นให้แล้ว
บ่
<laughs>
เอามาเอามา
มาบ่เห็นก็อย่าไปเว้า
เอาถามอีพ่อสันเนาะ
เอาเอามาใส่กันเด้
ถามพ่อ
แต่งตัวแล้วไป
ถามผู้ทำพิธีดิ
เออ
ที่ผู้
มันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
แสดงว่าฮัลโหล เออว่า
มันบ่แมันเรียกอยู่เรียกหยังลงมาดอกคือเพิ่นให้ย่าเราให้ตัวนี้
โอ้ยมาที่เหลือมางาน
อ่าสองตัวนี้คือปู
ธุระเฮาพี่
โอ
ปูผ้าขาวกับปูตาให้
้ ค่ะ
เออ
เพราะว่าพวกนี้มันมันอยู่กับปูตัวพวกนี้มาหาปูอยู่สาม
ให้นี่เพิ่นให้แบบใดพ่อ
ให้แบบ
ครับ
ฝันบ่
อันพ่อเพิ่นคนทำพิธีเห็นบ่
ค่ะ
ทำพิธีเปล่าลูกขาเทวดาเชิญมาเบิด
เก้าสามเก้าห้า
อ่าคือว่ามันเจ้าอ่ามันใกล้สิมือเรียกสิออกแล้ว
สามศูนย์
บัดอีนางน้อยอีนั่นล่ะอี ปูเคยให้มันล่ะงวดก่อนน่ะ
เรียกให้เรียกเอาปูเพิ่นว่ากันบอกปูเดี๋ยวมันบ่ได้เขาก็คืนพร้อม
ก็บัดนี้ก็เลยเชิญมาปูก็ปูก็ไปเข้ามันบัดนี้ ปูไปเข้ามันก่อนไปเข้ามัน
อืม
มันบอกจากเจ้ามือกันฮอดทำเม็ด
มันก็เทิงให้เทิงบอก เทิงบอกเลขเทิงให้
โอ
มันก็ได้
้
มันก็อันนี้เป็นของยาปทุมมาอันนี้เป็นของปูผาขาวกับปูตา
ค่ะ
วันนี้หลังจาก ทำพิธีแล้วเรียบร้อยเบิดบ่ บัดนี้ปูก็มาลงล่างพระจำคือเก่า ก็ว่าให้สู ได้แล้วก็ให้สูมาเฮ็ดมาสร้างมาเฮ็ดกำแพงให้แล้วจังซี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ เขาเจ้าก็รับปากอยู่ดอก เพราะว่าเขาเจ้างวดก่อนเขาเจ้าก็ถือเบิดบ้าน
อืมครับ
โอ้ เป็นแบบนี้
ความสุดท้ายแล้วคือคือสิบ่ให้อีกแล้วบ่ให้ นั่นอีกแล้ว เพิ่นสิให้เท่านี้ล่ะ
ให้เท่านี้ก็คือสรุปแล้ว
เออเออมันสุดท้ายแล้ว เอออัน
สรุปฟันธง
เอออันอันนี้
ฟันธงแล้วเนาะ
นี่แล้วนะครับ
ก็คืออันแต่สุดก่อนสุดก่อนมันก็เรียกมันก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม อันนี้ก็เรียก ของพ่อจำกันอันนี้ก็แม่นคือเก่าตัวนี้ก็ได้เพราะว่าไปทำพิธี
นี่
ครับ
พอดีหลังจากเฮ็ดพิธีแล้วก็เลยไป
ค่ะ
ปัดโบสถ์มันหก
ค่ะ
มีแต่ใบไม้ใบไรเลยมีแต่ขี้นก นกเขาบินมาแต่ทั้งพุ่นน่ะทั้งฟ้าพุ่นน่ะมาขี่ใส่เต็มหัวบ่ได้ไปอาบน้ำนี่
อืม โอ้ถูกแล้ว
น้ำเสียพวกนี้
อืม
เต็มเสียเต็มหัวพวกนี้ขี่ใส่หัวอีก
<laughs>
เขาเจ้าได้เสีย
เอา
โอ้เต็มเสียคือว่านะครับ
ดอกให้ เออ
แม่นอีหลีอยู่น้ำข้อ
เนาะเต็มเสียด้วยนะ
เออ
เสือคุณ
น้ำก็เสี
เออ
พ่อเ
ยไม่ได้
น้ำมัน
ต็มอยู่
กินนก
นี่แม่นเบิดมีแต่ขี้นกนี่อย่างนี้
ครับ
ค่ะ
นกพิราบบินมาพุ่นน่ะจังได้ยังไม่ขี่ลงใส่หัวพอดี
ครับ
เออ
โอ้ยก็เปียกอยู่
ถูกแล้วพ่อ มันมันขี่ถือปานนี่
แสดงว่าเลขเข้ามาแล้วนี่
หมู่แม่กายที่เสดอกให้เต็มเสียเบิด
ค่ะ เดี๋ยวสิ
ปานเกิดมองขี่วันนี้มาหาขี่ใส่กันวัน
มันบอกกันแล้วพ่อว่าถือคักปานนี้แล้ว
ฮะ ว่าแม่น ว่าแม่นแล้วสมบ่ความหมาย
ค่ะแม่นแล้วมันถือคักแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวได้สิ
เอา
เอาซ้ำนั่นแหละเด้อพ่อเห็นอยู่
เอา อืม
อันนั้นเป็นซุ้ม
เขียน
เขียน
นะ
เอา
กันเขียน
ครับก็เป็นตัวเลข
มันมันมันสิบ่ทัน
ก่อนนะ
ที่ปูให้นะครับ
มันสิบ่ทันหมู่
ค่ะมันจะบดท่านโม
เพราะเพิ่นพอจำบ่ซื้อเด้มีแต่เป็นผู้ให้
ค่ะ
ครับ อันเก้าหานี่เป็นเลขกันของปูน
อ่า ปูปูปูตา
อุตา
ปูตาเนาะครับเนาะ
ปูตาปูผาขาว
ปูผาขาวเก้าสามนะครับย่าปทุมมานี่สามศูนย์นะครับ
อ่าย่าปทุมมา เออสามองค์มาให้กันมื้อเช้านี่
ปูตาปูผาขาวแล้วก็ย่าปทุมมานะครับ
เออ อืมอืม
ปูตาจะเป็นเก้าหา
เก้าสาม
อืม
นะครับ
ผู้ผาขาว
ปูผาขาวจะเป็นเก้าสามนะครับ
อืม อืม
แล้วย่าปทุมมานี่จะเป็นสามศูนย์นะครับ
อืม
สามศูนย์
มันก็มันก็บ่แน่เพราะว่า
ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอาจสิลดลงเพราะว่าให้สี่ให้สี่ศูนย์ไปแล้วมันออกห้าน้อยแล้วแม่นบ่
อ่า อ่า
ให้สี่ศูนย์ไปแล้วมันออกห้าน้อยแล้วบัดนี้
ค่ะ
สี่ศูนย์นะครับ
อ่า มันออกเรียกห้าน้อยแล้วสองตัวนี่
อืม
แต่ว่าก็บ่แน่ว่าสิมาออกเลขใหญ่ก็ได้คือเก่า
ครับมันก็เปลี่ยนไปได้เหมือนเนาะของพ่อเนาะ
เออก็ลองเสี่ยงเบิ่งมันก็สิถูกเลข
ครับผม
หยังเลขท้ายเลขหยังก็แล้วแต่
อืมอันนี้พ่อให้ไว้ตั้งแต่มือวันที่สิบ
อืม อืมอืม
ตั้งแต่เมื่อ
สองเนาะ
เออแต่ว่ามันออก
บวงสรวงเนาะครับ
มือบวงสรวง
มันออกเลขห้าน้อยแล้วเนี่ยบอกปั๊บเขาเจ้าก็ซื้อไว้
ค่ะ
ว่าเขาเจ้าถือหลายอยู่นี่ เมืองอุดรมันโทรมาเพิ่นดีใจว่าถือเลขห้าน้อยว่าซั่น
อันนี้ก็
อืม
สี่ศูนย์น่ะ
เออสี่ศูนย์กับตัวนี้ถือทั้งทั้งทั้งสองตัวมือ
โอ้
มันออกนำกันเป็นคู่กันนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้พ่อไว้ให้มือบวงสรวงวันที่สิบสองนะคะ
อืม อืมอืม
สองเก้าสองหนึ่งศูนย์หก
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็หกเจ็ดห้าเจ็ดสี่ศูนย์นะคะ
อืม อืม
นี่ก็เป็นเลข อ่าพ่อจำเพิ่นให้มือทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญปู่ย่า
อืม ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวดอกก็ได้เด้อ เพราะว่า
ครับ
อ่าเพราะว่าในในใจของประจำนี่คือว่า มันสิมาอยู่นี่ความขึ้นแต่ว่าเฮาตัวดอกก็ได้
ค่ะ
อ๋อให้โต๊ดเอาเนาะครับ
เออให้ตัวดอกก็ได้ความคิดดินี่
หนึ่งศูนย์หกเนี่ย
ครับ
เออนี่ เพราะว่าพ่อจำก็บ่ซื้อดอก บอกไปซื้อนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจมันอาจมาอยู่นี่ก็ได้นี่ เฮาตัวดอกก็ได้คือเก่าคือแตะกี้ล่ะ
พ่อที่ว่าเพิ่นสิมาให้ มื้อมื้อวานนี่ว่าว่าเพิ่นสิมาให้เพิ่นมาให้หรอพ่อ
ก็นี่ล่ะมื้อเช้านี่ล่ะ
โอ้มื้อเช้านี่
เออก็อันเดียวกันล่ะครับ
อันเดียวกันแม่นบ่ครับ
อันเดียวกัน กับตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวเพิ่นมาให้นะครับ
คือมื้อวานคือมื้อวานนี่เพิ่นบ่ให้มื้อวานปู่ว่าบ่ให้มันเป็นวันพระ
ครับ เก้าห้าเก้า
ค่ะ
อืม
สามสามศูนย์นะครับพี่น้อง
เป็นวันพระเพิ่นบ่ให้
ครับ
อ่าคือ ให้เอามื้อนี้มื้อ คำหนึ่ง สร้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำมันค่อยค่อยดีเพิ่นว่าน่ะ
อ
ปู่เราบือกน่ะ
ม
แล้วก็เลยให้มื้อนี้
ให้มือ
แยกให้ได้กล้องน้ำเนี่ย
ได้ ได้ไป เห็นหรือยัง
ครับเป็นเลขที่
เห็นอยู่ดอกเนาะ
ค่ะเก้าห้าเป็นเลขปูตา
อืม
เก้าสามเป็นเลขปูผาขาว
อืม
สามศูนย์
อืม
ยาปทุมมา
เออย่าปทุมมา
นะคะ นี่ตัวเลขที่ ที่บอกว่าอ่า คนที่เพิ่นเคย
เออ ก็
มา
ก็เป็นแต่ละตัวมันอยู่ดอกมันมันเป็นคือกันกับพ่อจำเวลาปูเขามามันก็ให้น้ำตาเต็ม ทั้งให้ทั้งบอกเลขก็เป็นแต่ละตัวอยู่
อ๋อ โอ้ยอยากเห็นเพิ่นนี่เนาะบ่
อืม พ่อจำก็ได้ผูกแขนให้พันหนึ่งมาเท่าผูกเลือดตัวชาติเล่า
ค่ะ
เพราะว่าเป็น อ่าเป็นลูกเป็นหลานแต่ศาสตร์ก่อน ปูดึงเขามาซอยกัน
อืม
ความหมายนะ มาซอยพ่อจำมาซั่น ทั้งให้ทั้งบอกเลข แต่ว่ามันก็บ่สูบยามันก็ไข้ไปแนวหนึ่งอยู่แต่ว่า ออกจากกันผู้นี้บอกเรียกแล้วพ่อจำเพิ่นบ่สูบยาบัดนี้
อืม ไปหาเราเราบ่สูบยาให้
ว่าก็ทำพิธีอยู่ในน้ำบ่อล่ะหม่องบ่อ
ค่ะ เพิ่นเพิ่นเขียนให้หรือเพิ่น
เพิ่นสิเพิ่นบอกไว้เลย
บอก บอกห้องบอกเลยแม่นบ่ค่ะ
คือ เออคือปูคือปูสิฮ้องออกบอกเลย
ค่ะ
บ่ได้เขียนให้ดิ
โอ้ บ่บ่เป็นเขียนให้เนาะ
บ่ก็สิว่าองค์นั้นองค์นั้นจังซี่ล่ะเพิ่นบอก
อ๋อผู้นั่นเด้อนี่ติ
เออเออ
หมุนอัตโนมัติ
นี่เป็นปูตาเด้อนี่เป็นปูขาวเด้อประมาณนี้บ่พ่อ
องค์นั้นเด้อองค์นี้เด้อ แม่น
อ๋อ เพิ่นเขียนบอกเก้าหานี่ก็เป็น
อืม
เลขปูตาเด้อเพิ่นวางสิบ่พ่อ
เออ
อ๋อ
ผู้อื่นเป็นผู้เขียนเราบ่เขียนหรอกคือเราคือมีแต่ให้กับบอกนั่น
อืม ค่ะค่ะ
มีแต่ให้มีน้ำตาไหลออกแล้วก็บอกเลขเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าองค์นั้นองค์นั้นซื่อๆ
ตัวเลขที่ได้ก็คือเก้าห้าเก้าสามกับสามศูนย์นะคะ
อืม
เป็นเลขของ เราซื้อว่าหยังล่ะพ่อ
บ่รู้จักกันเลยบ่ถามกันเลย
อืม
บ่ถามกันบ่ถามชื่อเรา
บ่รู้ซื้อแต่ว่าเราแห่งเป็นแบบว่าสื่อสารกับปู่ได้
บ่ อืม สื่อสาร
สัมผัสกับปู่ได้เนาะ
อืมอืม เพราะว่าปู่ว่าให้มาซอยพอจำว่าซั่น
อืมแต่ว่าบ่ฮู้จักซื้อเล่าเนาะพ่อ
บ่จะบ่บ่ได้ถามกันดิ
ค่ะ
สำหรับแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของพ่อจ้ำมื้อนี้นะครับก็มี เก้าห้า เก้าสาม สามศูนย์นะครับแล้วก็
เท่านี้ว่าสั่นบ่ให้อีก
สำหรับเช้านี้
บ่ให้บ่บ่ให้อีก
ค่ะ
มื้อนี้นะครับ
คือคืองวดนี้ก็ให้เบิดเท่านี้ล่ะ
งวดนี้เนาะเพาะ งวดนี้มีเท่านี้นะคะกับ
แล้ว แล้วเท่านี้เอาคือเอา
มีมีมีชุดนี้
ครับฮัลโหลซิกอืม
มีชุดนี้แล้วก็
เออ
แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้เพิ่นให้แต่มือบวงสรวงวันที่สิบสอง เท่านี้ สำหรับอยู่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดอนปู่ตาหรือว่าพ่อจ้ำเพิ่นนะคะ
ร่วมอยู่นี่แล้วคือโค้งสุดท้ายคือมื้อนี้เด้อครับพี่น้อง
ร่วม แมนร่วมอยู่นี่แล้วนะคะ
เอาพลิกหน้านั้นอีกแน่ครับ ให้กล้องนี้ได้เห็นน้ำ ให้พี่น้องได้เห็นน้ำนะครับ
นี่ มีเท่านี้ มีเท่านี้
นะครับ
นี่
เด้อครับพี่น้องเด้อ
เห็นบ่ เห็นบ่
นี่ครับ สำหรับเศร้าๆอ๋อเศร้านี่ไม่ไม่หมัดหมาดคือเก้าห้าเก้าสามสามศูนย์นะครับพี่น้องนี่ครับ
ล่าสุด
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
ล่าสุดวันนี้นะคะ มีเท่านี้
แชร์กันไปเยอะๆนะครับ
สำหรับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีเท่านี้นะคะมีเก้าสาม เก้าห้ากับสามศูนย์แล้วก็ ชุดนี้ที่เพิ่นให้ไว้แต่มือบวงสรวงเด้อค่ะ หกตัวสองเก้าสองหนึ่งศูนย์หก สามตัวเจ็ดห้าหนึ่ง
ยกขึ้นอีก
แล้วก็หกเจ็ด ห้าเจ็ดสี่ศูนย์โอ้มันหนักหนัก
อืม
มันเหลี่ยมใหญ่ <laughs> อืมเอา
เดี๋ยวสิไปอาบน้ำก็ได้นกขี่ใส่หัวเตรียมอยู่
ครับ ครับผม
จ้า
ถืออยู่ดอกเลข
พ่อว่าก็เป็นความบังเอิญกำลังอัน นกขี่ใส่ว่าสั่น
เออไป
ครับ
กวดไปกวดคอยไปกวดย้วนบวชนั่นล่ะนก นกบินมาขี่ใส่หัวเตรียมไปว่าต้องเสียน้ำผา
เต็มน้ำหลังเราอยู่เนี่ย
มันสิได้ไปซักเสีย
เสื้อแล้วสีขาว
อาบน้ำขี่ขี่ใส่หัวไปดิ
เถือกแล้ว
ครับ
เถือก
คือคักถือแน่แหละพี่น้องเลย
เถือกคักเถือกแม่ลาดแต่หัวลงมา
เตรียมแต่หัวไปได้ว่า สิได้ไปอาบน้ำ
ค่ะ
ให้มันเสีย
จ้าพ่อ
ครับขอบคุณพ่อหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นก็สิว่าถือแล้วเพิ่นก็สิว่าล่ะเนาะ
สำหรับแนวทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับ
แม่นพ่อ
ก็ตามนี้นะครับเด้อตามที่อ่า
นั่นล่ะ
ที่ได้เห็นขึ้น
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายอยู่ที่บ้านพ่อจำนะคะเมื่อนี่มามาไม่ไม่หมาดๆนะคะ ที่พ่อจำเราบอกว่าจะมีคนบ้านบุญมีนะคะแต่ว่าเราบ่ฮู้จักซื้อนะคะเพิ่นมาเพิ่นกับมาห้องมาไห้มา บอกตัวเลขนะคะ ล่าสุดเมื่อนี้นะคะก็คือเก้าห้า เป็นเลขปูตานะคะเก้าสามเป็นเลขปูผาขาวนะคะสามศูนย์เป็นเลขย่าศรีปทุมมานะคะนี่ก็คือล่าสุดของ มือวันที่ สิบสี่นะคะท่านผู้ชมก็คือมือนี้นะคะ ค่ะส่วน ตัวเลขพ่อจำนะคะส่วนตัวเลขพ่อจำก็คือ สองเก้าสองหนึ่งศูนย์หกนะคะสามตัวก็คือเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็หกเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์นะคะนี่ก็คืองวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็มีเท่านี้นะคะก็ มีสองชุดน้ำกันนะคะชุดนี้ก็คือ เมื่อที่เพิ่นบวงสรวงวันที่สิบสอง พ่อจ้ำเพิ่นให้มาไว้นะคะเป็นแนวทางนะคะแนวทางในการ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะคะมักชอบตัวใดถูกใจตรงใจจังค่อยเอานะคะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ